ปลานี่ อันนี้ปลาอย่างไร
ปลาฮากกล้วย
ปลาฮากกล้วยครับพี่น้อง
ค่ะปลาฮากกล้วย
โอ้ยของมันใหญ่เลยครับนี่
ค่ะ
ขายยังไงครับปลาฮากกล้วยนี่ ขีดละ25 บาทครับพี่น้อง สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อยเสียงว่าจะมาครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับ อยู่ที่ตลาดพรเพชรจังหวัดมุกดาหารสละครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาเลาะ เบิ่งแนวอยู่แนวกินนะครับที่ตลาดที่นี่นะครับรู้สึกว่า โอ้คึกคักขนาดครับพี่น้องมื้อนี้ รู้สึกว่าตลาดคึกคักมากนะครับแบบนี้ น่าสนใจเพราะว่า อาหารก็เยอะนะครับประเภทของอาหารก็ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับเป็นอาหารแบบพื้นบ้านเป็นอาหารแบบ ทั่วๆไปนะครับก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อเลือกหา กันได้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปเลาะกันครับพี่น้องครับ ไปเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนะครับของป่า ดอกไม้นะครับเสื้อผ้านะฮะ แล้วก็จะแบ่งเป็นโซนไว้ให้นะครับก็คือทำให้เราสะดวก นะครับในการซื้อแนวอยู่แนวกินนะครับพี่น้องครับนี่ หอย โอ้ นี่ครับพี่น้องหอย ผักหวานครับ ผักหวานหอยผักหวาน แนวกินคนอีสานบ้านเฮาครับเนี่ย แซ่บเหรอครับ อุ้ยกระปูครับพี่น้อง
ตัวนี้ไปไหน
ปูแดงปูแดง
ข้างหน้าบ่ ปูแดงจ้าเลือกได้จ้า มันไข่ได้จ้ะนานี่นะมันจะไข่ในกระดอง
มันเป็นช่วงที่มันไข่บ่ช่วงนี้บ่
แม่นจ้ะมันไข่ เป็นแบบ เดี๋ยวแกะให้เบิ่ง
โอ้ยผมสิแกะให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ ถ้ามาตลาดพรเพชรช่วงนี้นะครับจะได้กินกระปู ปูแดงไข่
จะมีไข่แบบ
นี่มีไข่แบบนี้ครับโอ้ย
ไข่
จ้ำข้ากันไปยังแล้วเนาะเนาะ
จ้า
ปิ้งคักๆข้าวฮ้อนๆใส่บ่นี่ บื้ย กำลังเลือกปูอยู่ นี่ครับเป็นเลือกปูเด้ปูแดงเด้ ฝั่งนี้ก็จะมีไข่ลูกเป็ดนะครับที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษ นะครับพี่น้องไข่ลูกเป็ดฟองละ10 บาทนะครับ นี่ มีหนังเค็มพร้อมครับพี่น้องหนังเค็มหนังเค็ม นะครับซื้อได้เป็นแบบทั้งเป็นโลทั้งแบบเป็นมัด นะครับเฮ็ดเป็นมัดไว้พร้อมพี่น้อง นี่คือตลาดพรเพชรนะครับ แล้วก็มีหนู ของป่าก็จะเป็นหนู ครับ หนูพุกแล้วครับหนูนาหนูพุก แนวอยู่แนวกินเฮาครับพี่น้องน่องควายน่องงัวนะครับนี่ ไม่มีมันบ่มีแต่น้องเมียเนาะพี่น้องเนาะ ผักครับนี่โอ้ ผักกระเดาเป็นตาแซ่บแท้นี่
ดาว10 บาท
ผักกระเดามาละ10 บาทครับพี่น้อง โอ้ประหยัดคักแน่อยู่พี่น้องเลยนะครับมาที่ ตลาดพรเพชรนะครับมุกดาหารครับ ตลาดอยู่บ่ไกลครับโอ้ร้านนี้ร้านขายปลาครับพี่น้องนี่ยายเพิ่นขายปลานี่ อันนี้ปลาหยังยาย
ปลาฮักกล้วย
ปลาฮากกล้วยครับพี่น้อง
ค่ะปลาหักกล้วย
โอ้ยของบักใหญ่เลยครับนี่
ค่ะ
ขายยังไงครับปลาฮากกล้วยนี่ ขีดละ25 บาทครับพี่น้อง มีทุกมื้อบ่ครับยาย มีทุกมื้อครับที่ตลาดพรเพชรนะครับเด้อพากันมาแวะนะครับเลือกซื้อแนวอยู่แนวกิน ปลาน้ำโขงเนาะยายเนาะ
ค่ะ อันนี้ปลาข้างปลากดค่ะ
ปลาน้ำโขง ปลาคังกับปลากดครับ ตัวใหญ่นะครับพี่น้องนี่ ถือว่าตัวใหญ่นะ อันนั้นปลาแค่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ปลาขาว
ปลาแค่ครับนี่ตัวนี้คือปลาแค่ เขาไปเฮ็ดหยังกินนอ
เอาไปต้มยำไปลาบไปลวกได้กินกินได้
ต้มยำก็ได้นะครับลาบลวกได้หมดเลยก้อยได้บ่
ได้
ได้คือกันอีกโอ้ยผัก
ไม่แซ่บ
เนี่ยไม่ได้บ่าวพุ่ม
น้องครับ
ไม่โขงออนทัวร์มาแล้วนะ
เจอบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบ โดยบังเอิญครับพี่น้อง
เห็นกันอีกแล้วนะครับ
เอาซิมครับนี่ซิมมาฝากนี่ซิมนี่
แม่นบ่
ครับแมง
โอ้
ดักแด้ดักแด้20 บาทได้20
โอเค
บาท ปลาแค่รถจะมาขายไหมค้าครับ
โลละ 250ค่ะ
พี่น้อง
250 เนาะ
ชิม
จ้า
เป็นไงครับรสชาติ
โอ้ หอม
หอมเนาะ บ่าวเต๋อครับผมเจอเมนูได้แล้วครับบ่าวเต๋อ
ดีแต่มันกินได้เนาะ ใส่
คุณแล้วคุณเนี่ยมากเลยครับมึง
ปลาลากล้วยบ่
ปลาละกล้วยครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาละกล้วยโลกี่บาทครับแม่ค้า
250
250 100 บาทขายไหม
ขาย
เอา100ครับ เอาเลยครับนี่ปลาละกล้วย
คนที่ซื้อไปก้อยวะ
ฮะ
ที่ซื้อไปก้อยบ่
ซื้อไปให้บ่าวเต๋อกินแบบซาซิมินะ
อ๋อ ปาดเนื้อมันบางๆเนาะ
ฮะ
เอา100บ่คะ
ครับเอา100 บาทครับเอา100 บาท
เอา100 บาทยาย
100 บาท
คนสิเฮ็ดซาซิมิให้กินว่าซั่นบ่าวภูมิโอ้ยจะแม่นซาดเนาะ
เอาไปทอดครับแซ่บ
โอเคบ่เอาว่าซั่นนี่ไปเฮ็ดซาซิมินี่บ่าวภูมินี่ เอาปลาแค่นี่นะเฮ็ดซาซิมิเนี่ย ไปลาบเนี่ยว่าซั่นนะ อาหารอีสานบ้านเฮาครับ นะบ่าวเต๋อพามาเลาะเสาะแซบพี่น้องเอ้ยนะครับ ผักขนาดนี้ไข่มดแดงครับพี่น้องนี่ อันนี้ไข่มดแดงนะครับ ไข่เป็นไข่ห้ามมันนะ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ใส่อิหยังสิแล้วครับแกงหมูสิแกงกระดูกหมูนี่ก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย โอ้น่ะกำลังปอกหวายเลย
จ้ะ
กำลังปอกหวายพี่น้องนะ
ใส่ออมไว้นี่ไข่หมด
ได้เห็น แกงหวายใส่ไข่มดบ่
จ้า
แซ่บปานหยังเนาะ
แซ่บ
เห็นบ่
มันจังเข้ากัน
นี่แต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยนะครับมามุกดาหารได้แต่แนวกินแซ่บๆบ่าวเต๋อพามาเลาะเซาะแซบซะละครับพี่น้อง นะ ตลาดมุกดาหารเนี่ยคึกคักนะครับมาตอนไหนก็คึกคักตลอดเลยนะครับไม่ผิดหวัง อาหาร แบบอีสานอีสานนะครับนี่ ผักหญ้าปลาจีครบเบิดซะละครับพี่น้องครับ แกงขี้เหล็กนี่ นี่ขี้เหล็กนะครับ ขี้เหล็กอันนี้มะกอกครับเนี่ยไปอมเล่นนะครับพี่น้อง นั่งเบิ่งหนังอมเล่นไปไม่ใช่ครับ <laughs> เนี่ยแต่สิเฮ็ดดอกเราวะ นะครับอันนี้ปลาน้ำโขงคือกันครับนี่ครับ มีตอนใหญ่ๆสละครับกินมันแซ่บๆแม่ค้าบอกว่า เอาไปเลยไปก้อยว่าซั่นเราว่า ปลาน้ำโขงครับพี่น้อง โอ้ตัวบักใหญ่นี่นะ คักขนาด โอ้เจ๋วครับตลาดมุกดาหารนี่ เป็นตามาขนาดพี่น้องเอ้ยมาเดินเลือกซื้อแนวอยู่แนวกิน ช่วงแรงแบบนี้นะครับ ตลาดเปิดนะครับช่วงยังแรงๆนะ แนวอยู่แนวกินครบเลยนะครับ อ๋อไม่ยังนี่
เคยกินบ่ครับหอยเดือนี่
ฮะ
เคยกินบ่หอยเดือ
มึงกินยังไงฮะ
บ่เป็นแล้วผมเคยกินเทื่อ
เอาเพชรจังไดกินไอ้
ต้มออกมาแล้วก็จิ้มออกมาแล้วก็ย่าง
ย่างซะก่อนบ่
ก็
ต้มก่อนครับ
ที่ผมสิบ่กล้ากินก็คือแบบพ่อแม่บ่เคยพากินอะนะก็เลยบ่กล้าลองนะบ่าวเต๋อนี่
มันจะกินพวกใส่พวกหยังมันปนตรงข้างในนะครับ
มันหอมๆมันหวานนี่บ่
อ๋อ
หอม บอมันบ่ออกหวานมันออก
เห็นกับว่าสิฟังว่า
มันมัน
เห็นกับว่าสิฟังว่า ปิ้งหรือว่าจี้จ้ำเจียวซีฟู้ดนะบ่าวเต๋อแซ่บเขาว่านะ
ครับ
หอยเดือพี่น้องนี่
ร้าน เขาเฮ็ดอยู่ร้านทั้งต้มทั้งรวมทั้งต้มกินก่อน
โอ้
คุยกันแล้วเขาต้มให้เขาย่างต้มให้เลย
น้อง
นี่อยู่ไป
หอยเดื่อเพิ่นฮ้องว่าหอยเดื่อนะ
อย่าง
หอยหอมมันคือกันบ่
คือหอยหอมมันเป็นหอยพวก ออกเป็นตัวมันๆนะ
โอ้ อันนี้บ่เป็นหอยหอมเนาะนี่เนาะหอยเดื่อเนาะนี่เนาะ
บ่แม่น แต่หอยหอมมันออกหวาน
อันนี้คือหอยเดื่อนะครับหอยเดื่อนะไม่ใช่หอยหอมนะคล้ายๆกันนะ แต่เป็นหอยเดื่อ
เขาเลย
เฮาสิเบิ่งจังได๋อ้ายว่าหอยหอมหอยเดื่อ
อันนี้มันออกหนาแรงนะครับหนาบ่มีฝน
โอ้
หนาฝนหยุดตกมันก็ออกหอยหอมนี่ถ้าฝนตกมันยังออกมาครับ แต่พวกนี้ถ้าฝนเซาตกแล้วมันจะได้
แต่ทรงคล้ายๆกันนี่แหละ
มันบ่คือกันหอยหอมจะหน่อยกว่า
ตัวน้อยกว่าโอ้
แต่ว่า กินง่ายกว่าหอยนี่
หอยหอมกินง่ายกว่า
มาต้มกินครับเนื้อมันออก
อันนี้ต้องต้มแล้วก็กินออกมาแล้วก็มาย่าง
ต้ม ย่างไฟ
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆครับไป
ต้มกระซั่วแบบที่หนองงู
เฮ็ดคือน้องงัวเลย
ซั่ว
โอ้
แบบ
อันนี้ก็เป็นครับพี่น้อง
ก้อยก็ได้ครับ
ก้อยก็ได้ซั่วคือน้องงัวก็ได้ว่าซั่นเข้าท่า
แต่
ขอบคุณหลายๆ
คนผู้เฒ่าก็จะมักแบบว่ามันออกคมๆมันๆนะครับ กินพวกไส้พวกนี้
ผู้เฒ่ามาก โอ้เป็นจั่งซั้นอีกบาดนี้
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับผม ได้ข้อมูลสละครับพี่น้องครับตลาดแลง พรเพชรนะครับเนาะ
ครับผมเป็นมีอาหารป่าตลอด
มุกดาหาร อาหารป่า
ฤดูกาลครับ
นะครับตลอดฤดูกาลเลย อันนี้มันหนูหยังครับนี่หนูหวายครับพี่น้อง หนูหวายหนูหวาย หมูป่านะครับอันนั้นหมูป่านะฮะ หนูหวายครับพี่น้องครับนี่ เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาสละครับ พากันมาเลาะนะตลาดพรเพชรโอ้ยคัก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 
เป็นโลโล150จ้า
เดี๋ยวบ่าวเต๋อสิพาไปเลาะนั่นหนึ่ง
น้ำหน้าไหมครับเต็มเลย
นี่ก็หอยครับพี่น้องครับนี่ หอยเดิ่อหอยเดิ่อช่วงนี้หอยเดิ่อกำลังออกเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้ง หอยเดิ่อนี่จะออกจะหน้าแล้งเนาะครับเนาะ แต่น้องงัวนี่ออกไม่เป็นยามนะน้องงัวนี่ ยามมันอยากออกลูกมันยังเสียได้ครับน้องงัวนี่ถ้ามันบ่ออกลูกนี่บ่ได้ นั่นคือน้องงัวนะครับแซ่บแซ่บว่าซั่น น้องออกอีกต่างหาก หนังเค็มหนูหวายหอยขัว นะครับหอยเดิ่อนะครับมีครบเลย พี่น้องเลย อาหารป่าครับหมูป่านะครับ หนูหวายอันนี้นะครับหนูพุกนั่นแหละครับพี่น้องครับ อาหารอีสานบ้านเฮานะครับครบเซตเลยนะครับที่ตลาดพรเพชรมุกดาหารสละครับพี่น้องครับนี่ คักแน่อีหลีครับนี่ปลาน้ำโขงครับนี่ปลาน้ำโขง
เจ็บเหนื่อยได้ครับเหนื่อยเด้อเจ็บ
โอ้ยคัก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  พี่น้องเอ้ย คักขนาดนะแนวอยู่แนวกินนี่ครบเลย อันนี้ปูแดงนะครับปูแดงนี่เขายิ่งบอกว่า ซื้อปูแดงช่วงนี้นะครับมันไข่ด้วยนะครับปูแดงมันไข่ นะต้องซื้อช่วงนี้แหละนะครับปูแดงนี่มันออกไข่นะครับ แซ่บๆเลยครับพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮานะครับอยู่ที่ตลาดพรเพชรนี่เยอะมากนะครับ ใครมาก็ไม่ผิดหวังนะครับบ่าวเตออยากสิพาพี่น้องมาเลาะทุกมื้อพุ่นล่ะครับ ท่านผู้ใดมีโอกาสนะครับได้แวะมาจังหวัดมุกดาหาร นะครับแวะมาซื้อแนวอยู่แนวกินกลับเมือบ้านนะครับไปเลือกเอาโลดนะครับอยากกินหยัง นะครับของอยู่ของกินเพียบพี่น้อง นะ สะดวกสบายนะครับบรรยากาศดี นะสะอาดสะอ้านครับเบิ่งตลาดเพิ่นนะครับสะอาดสะอาดนะครับ มีฮอดผ้าเช็ดทงเช็ดเท้าให้บ่ให้เปื้อนเลย นะครับเบิ่งแนวกินอันนี้ก็เบิ่งดูฮะแฟชั่นอีกนะครับพี่น้อง ข้าวจี้เพิ่นนี่เบิ่งดูฮะ เป็นฮอดหัวใจเป็นฮอดรูปดาวครับพี่น้องข้าวจี้ สุดยอดบ่แม่นข้าวจี้ทาไข่ธรรมดานะครับนี่ เห็นไหมครับขายดีด้วยขายดีเห็นไหมลูกค้ามาแล้ว นะครับนี่คือบรรยากาศตลาดแลงนะครับมุกดาหาร นะครับเป็นตลาดที่ สามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกหาแนวอยู่แนวกินนะครับครบเครื่องครบครันผลไม้รากไม้เสื้อผ้าหน้าแพร นะครับมีครบหมดเลยนะครับ ผลไม้ก็มีครบหลากหลายครับโอ้บักนัดพี่น้องเอ้ย บักนัดน้อยก็มีโอ้เขาทา นะ นี่ครับ ถ้าเป็นปลาก็ต้องโซนนี้เลยครับปลา โซนนี้จะเป็นโซนปลานะครับ ปลาน้ำโขง อันนี้ปลาแดดเดียว นะครับนี่ปลาน้ำโขงตัวใหญ่ๆเลย นะครับหุ่มไว้เลยนี่ ตัวใหญ่ๆเสร็จแล้วครับนี่ โซนนี้เป็นโซนผักนะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งผัก นะครับมีผักมีอะไรต่างๆครบครัน โซนนี้จะเป็นโซนปลานะครับปลาน้ำโขงนี่ครับปลาน้ำโขง ตัวใหญ่ๆเสร็จแล้วครับพี่น้อง พอดีมันใส่หลอดไฟไฟมัน นะครับโอ้ปลาส้มพี่น้องเอ้ยนี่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  ปลาส้มปลาส้ม นี่ปลาส้มพี่น้อง พักเสร็จแล้วครับนี่ โอ้ยเวทเนื้อย่าง อันนี้ประเทศตักแบบเนื้อย่างตักไปกินนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านปลาน้ำโขงที่บ่าวเต๋อและทีมงานนะครับมาซื้อเป็นประจำนะครับร้านนี้ ปลาอีตุพี่น้องนี่ ปลาอีตุเอาไปก้อยนี่ครับนี่ปลาอีตุตัวใหญ่ๆเลย นะ โอ้กำลังคั่วปลายังครับนะ ปลาโจกพี่น้องปลาโจกปลาโจก ร้านนี้เป็นร้านประจำของพวกเรานะครับมารอบไหนเราก็จะซื้อ
ปลาในครับนี่ครับ
ปลาในปลาในใหญ่
ครับปลาในใหญ่กับปลาแข
ปลาแค่พี่น้องเลย โอ้ไฟเพิ่นนั่นใส่ไฟนี่มันเลยบ่เห็นนะในกล้องนี่
นี่ออก
แบบ
ครับ
นี่ เอาละครับพี่น้องครับบ่าวเต๋อพามาเลาะเสาะแซบนะครับตลาดพรเพชรจังหวัดมุกดาหารสละครับเป็นไรครับ หลากหลายแนวอยู่แนวกินครับตระการตากันเลยทีเดียวนะครับ เลือกบ่ถูกเลยจะสิกินหยังนะครับแบบสำเร็จรูปแล้วก็มีครับนี่อย่างคุณแม่เราเฮ็ดแจ่วจังซี่นะครับนี่ ข้าวเหนียวจังซี่นะครับครบเลยนะครับอยากกินหยังเลือกเอานะครับที่ตลาดพรเพชรนะครับจังหวัดมุกดาหารสละครับ บ่าวเต๋อจะได้ขออนุญาตลาไปซะก่อนนะครับพี่น้องครับพบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวสุขสำบายดีสุขผู้สุขคนเปิดอาดลาด สวัสดีครับปะโลงโปงเปง จวดหลดตัวเห็นว่ากระได คักบ่แม่
คักเด้อ
ปะโลงโปงเปง
จ้ามาลบปงเป็น <laughs> ชั่ว <laughs>
จวดดูจวดดู จวด เอ้